สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ตะนิวจิ๋วแชนแนลสิพามาเก็บเห็ดนะจ้ะมื้อนี้เนาะ ในป่าเห็ดละจ้ะนี่ ตอนนี้ในป่าเห็ด มาเลยจ้ะ ไปเก็บเห็ดกัน ไปเลยจ้า เดินเข้าไป <coughs> พ้อแล้วจ้าพี่น้อง นี่ นี่ โอ้ ดอกน้อย น้อยๆ ก็เอาเฮา นี่ ดอกหนึ่งนี่จ้ะ จี๊ดลิด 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 ไป เก็บต่อเลยจ้ะ พ้ออีกแล้วพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่ โอ้ น้อยๆ ก็เอาดอกพี่น้องนี่ นิสจิสจิลิส ไปละ หาต่อ เอาเปิด เคลียร์แบบนี้เลย เคลียร์ มันหลายเลยพี่น้องนี่ แล้วมันก็ดอกท่อนี่ นี่ เห็นบ่นี่ จิลิด นี่ เต็มอยู่ อ๋อ มีแต่ดอกท่อนี่พี่น้อง ดอกใหญ่ๆ มันก็บ่ทันเพิ่น นี่จ้าพี่น้อง เห็นแล้ว นี่ นี่ดิ นี่ดิ นี่ โอ้ นี่ดิ มีแต่ดอกน้อยๆ พี่น้อง นี่
โอ้ ดอกมีแต่ดอก
น้อยๆ มันบ่ถึง บ่ทันเพิ่นนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ นี่ นี่
ไปอยู่บ้านใดบ้านนี้บ่
แม่น อัน จ้า มาเป็นลูกไผ่เพิ่นนี่ล่ะ มาจ้า นี่ โอ้ย ดอกหนึ่ง บ่ได้เห็น นี่
ที่บ้านตะม่อมนี่บ่
แม่นจ้า
ผู้ใดล่ะ
นี่พี่น้อง ลูกไผ่แม่บานจ้ะ
โอ้ บาน
จ้า เด้อ เห็นบ่พี่น้อง อื้อหือ เราเพิ่งใส่ตานะคะนี่ ไปเฮาหาต่อ อีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว ดอกน้อยๆ ว้าย นี่ นี่พี่น้อง นี่ นี่ โอ้โห จีจีหลายคักพี่น้อง มันทำใหญ่ๆ มัน เขาเจ้าอัน เคลียร์หาเบิ่งนะพี่น้อง เขาเจ้าอันนี้แหม เขาเจ้าไต่เอาแหมพี่น้อง มันก็เลยบ่ทันเขาเจ้าดอก แต่เฮาก็สิพ้อแต่ดอกน้อยๆ จั่งซี้ เคลียร์ไปเรื่อยๆ เหลือตาเพิ่นก็สิเป็นของเฮา เวลานี้ ไป หาหม่องใหม่พี่น้อง มันหลายคักพี่น้องเอ้ย ปานนั้นเอาบุญมาโลด แตกอยู่สวดๆ อยู่ ย่างเข้าไปหม่องใดก็พ้อแต่คน เห็ดบ่ทันคนดอกพี่น้อง เห็ดอันใหญ่บ่ทันคนดอก เนี่ย ไปเฮาไปหาต่อเฮา หาเห็ด หาเห็ด หาเห็ดกันดีกว่า ไป ลุย โอ้ หม่องนี้มันเป็นตูบชมพูเก่าเลยอะนี่ ตูบชมพูเก่า มีบ่ล่ะนี่ ตูบชมพูเก่านะจ๊ะนี่ พระเพิ่นธุดงค์มา เพิ่นเคยมาอยู่น่ะ เคยมาอยู่ เพิ่นไปไสบุ ตอนนี้ ได้บ่ยอจ้า คุณยาย พ้อคนอีกแล้วพี่น้อง พ้อคนอีกแล้ว พ้อแล้วพี่น้อง พ้อแล้วหนึ่งดอก โอ้ย นี่เด้อพี่น้อง โอ้ โอ้ย นี่เด้อพี่น้อง สวย ดอกงาม เห็นบ่ ลงกะต่าจ้ะ ลงกะต่าเลยนะจ๊ะ ไป ให้ พ้ออีกแล้วจ้าพี่น้อง พ้อแล้ว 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 หมุนมา หมุนมา นี่พี่น้อง ดอกนี้เลยเฮา เก็บ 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 เฮาต้องเก็บ เก็บเห็ด โอ้ย ก็มีหน่อยแท้เนาะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เพีย ดอกพี่น้อง ดอกเขาใหญ่ ใหญ่แบบ โอ้ ไม้บัง เก็บกันเลยจ้า เฮาต้องเก็บแบบ สวยมาก ได้จัก 10 ดอกนะพี่น้องเนาะ เอ้ย คือสิสุดยอด ไป เฮาไปหาใหม่ หาอีก แต่ว่าเฮาหาหม่องเก่าอีกกันนะ โอ้ เขาตกหลุม บ่มีหมู่บ่ บ่มีหมู่ สิมีเสียบ่ โอ้ย กำพร้าพี่น้องเอ้ย ไป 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 ไปหาหม่องใหม่ ไป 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 เราก็ได้แล้วนะครับ สามดอกใหญ่ๆ นะครับ สู้ต่อไปครับพี่น้อง ไป หาต่อครับ เฮานั่งส่องเบิ่งนะพี่น้องเนาะ โอ้ย เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว ไป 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 ล้ม เมียงเอ้ย ฝันน้ำเห็ด โอ้ ตาย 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 เห็นบ่พี่น้อง อี เหลือตาเขาเจ้าพี่น้อง โอ้ เอา เฮา เอา เอา เอาเบิดแล้วข่อย มันเหลือตา เหลือบ่ตา โอ้ พี่น้อง หอมหอมเลยนี่ ดมเบิ่งกัน โอ้ หอม ดัง ไป ไปเก็บ โอ้ เราเพิ่งเข้ามาบางหันเนาะค่ะ นี่เฮาก็เริ่มได้แล้ว แต่เฮาต้องหาไปเรื่อยๆ เพราะว่าเฮาเพิ่งมาได้ประมาณ 10 กว่านาทีนี่แหละพี่น้อง เอานั่งลงอีกพี่น้อง นี่มันมี เฮาต้องเคลียร์ เห็นบ่นี่ ต้องเคลียร์ โอ้ย นั่น เห็นบ่ โอ้ย พี่น้อง เห็นบ่นั่น โอ้ย ขาหักเลยพี่น้อง เบิ่งนี่ นี่ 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 โอ้ คันมันมีอันดอกหนึ่งมันสิมีอีกหลายๆ ดอกเด้อพี่น้อง เฮาต้องเคลียร์เบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง อย่าฟ้าวไป ใจเย็นๆ มันก็นะ ได้เคลียร์ทางพี้กันนะพี่น้อง เคลียร์แฮงโพดเลย ไปแล้วพี่น้อง มันเกิดมันบ่ทันเพิ่นแม่นี่แหม นี่ เขาเจ้ามาไต่เอาเนาะ เฮามันก็เลยบ่ทันกัน ไปหาต่อ กลับบ้านแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ไป วันนี้เฮาสิกลับบ้านแล้ว เฮาเมื่อยแล้วจ้ะ พอแล้ว ได้หลายแล้ว บุ้ย <laughs> เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า ล้างแล้วก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง พี่ ล้างแล้วก็สิประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวรอชมซุปเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวซุปสู่กิน